ร้านที่ผมเลือกเป็น เค เอฟ ซี ครับ ประวัติของ เค เอฟ ซี นะครับ ก่อตั้งโดยฮาแลนด์ แซนเดอร์ นักลงทุนที่เริ่มขายไก่ทอด จากร้านอาหารข้างถนนในคอร์บิน รัฐเคนทักกี้ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำครั้งใหญ่ แซนเดอร์เริ่มเห็นความเป็นไปได้เกี่ยวกับการเปิดแฟรนไชส์ในร้านอาหาร และแฟรนไชส์เคนทักกี้ ฟรายด์ชิคเก้น ไก่ทอดเคนทักกี้ เป็นร้านอาหารเปิดที่รัฐยูทาห์ในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เค เอฟ ซี ทำการทำอาหารประเภทไก่ให้เป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมด้านอาหารจานด่วน และกระจายตลาดโดยท้าทายผู้นำด้านอาหารประเภทแฮมเบอร์เกอร์หลังจากตั้งชื่อตราร้านอาหารของตัวเองว่า แคลเนล แซนเดอร์ ฮาแลนด์กลายเป็นบุคคลโดดเด่นในประวัติศาสตร์นาฏกรรมอเมริกาและรูปของเขาได้เป็นที่รู้จักในภาพโฆษณาของ เค เอฟ ซี นะครับ ก่อตั้งภัตตาคารอาหารจานด่วน ก่อตั้ง แซนเดอร์ แอนด์ คอฟฟี่ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เก้าสิบสี่ ปีก่อน เมืองคอร์บินตอนเหนือ รัฐเคนทักกี้ สหรัฐแฟรนไชส์แรก ยี่สิบสี่ กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เจ็ดสิบสี่ ปีก่อนครับ เค เอฟ ซี ใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิง บริษัทแฟรนไชส์ระดับโลกอย่าง เค เอฟ ซี ใช้ความสามารถของ Location Intelligence เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่ยุ่งยากในเรื่องของการวางแผนและการขยายสาขาไปหลายภูมิภาค และหลายประเทศ ผู้บริหารใช้เทคโนโลยี จี ไอ เอส และข้อมูลเชิงพื้นที่ในด้านข้อมูลประชากรและพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภค เพื่อมองเห็นแนวโน้มการตลาด และเป็นแนวทางในการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ เค เอฟ ซี ในเครือ ซี อาร์ จี ระบบเทคโนโลยีดิจิทัล เค เอฟ ซี ในเครือ ซี อาร์ จี เดินหน้ารีเซ็ตแบรนด์ ปรับเป็นดิจิทัลสโตร์ มีหน้าจอกดสั่งตั้งเป้า ห้าสิบ สาขาในปีหน้าเพื่อรองรับคนรุ่นใหม่ เมื่อไม่นานมานี้หากใครเดินผ่าน เค เอฟ ซี สาขาเซ็นทรัลเวิลด์คงเห็นอะไรใหม่ๆ เพราะสาขานี้ เพิ่งทำการรีเซ็ตแบรนด์ ปรับเป็น เค เอฟ ซี ดิจิทัลสโตร์ ที่เปิดตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นจุดสั่งอาหารผ่านเครื่องสั่งอาหารและชำระค่าอาหารอัตโนมัติ จุดถ่ายรูปภาพที่ศิลปินกราฟิกมาร่วมถ่ายทอด เค เอฟ ซี ประเทศไทยยุคดิจิทัล หนึ่ง แอป เค เอฟ ซี สร้างสรรค์ประสบการณ์ให้กับลูกค้า สอง ยู เอ็กซ์ แอนด์ ยู ไอ ต้องเป๊ะ หลังบ้านต้องพร้อม สาม ดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย สี่ ออเดอร์ถล่มทลายแต่การทำงานกลับง่ายขึ้น ห้า ยอดขายผ่านแอปโต หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และคะแนนรีวิวสูงถึง สี่จุดเจ็ด คะแนน หก ใช้ บิ๊กดาต้า เจ็ด บทเรียนแอนด์วางแผน วิเคราะห์ สวอต ของ เค เอฟ ซี ครับ จุดแข็งแบรนด์ระดับโลกอันดับสองในอุตสาหกรรมอาหารจานด่วน ในแง่ของมูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์ เค เอฟ ซี เป็นที่รู้จักของหลายๆ คนและเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องมาจากการเริ่มเปิดแฟรนไชส์ในช่วงแรก และการขยายขยายกิจการไปยังประเทศต่างๆ จุดอ่อนซัพพลายเออร์ที่ไม่น่าเชื่อถือตลอดหลายปีที่ผ่านมาของ เค เอฟ ซี ได้ทำสัญญากับซัพพลายเออร์ซึ่งจัดหาสัตว์ปีกที่เจือปนให้กับ เค เอฟ ซี หรือปฏิบัติ ปฏิบัติต่อไก่อย่างไม่ถูกต้อง ซึ่งส่งผลให้ยอดขายลดลงและชื่อเสียงเสียหาย โอกาสความต้องการอาหารเพื่อสุขภาพเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ความต้องการอาหารสุขภาพเพิ่มมากขึ้นของ เค เอฟ ซี อาจเป็นตัวเพิ่มตัวเลือกอาหารเพื่อสุขภาพในเมนูของตน และพลิกจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง ภัยคุกคามอาหารจานด่วนอิ่มตัวในเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้ว อาหารจานด่วนในประเทศที่พัฒนาแล้วมีอาหารฟาสต์ฟู้ดจำนวนมากแออัดอยู่ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อ เค เอฟ ซี เนื่องจากพบว่าการเติบโตของเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วเป็นเรื่องยาก กลุ่มตลาดของ เค เอฟ ซี รองรับกลุ่มที่เป็นมังสวิรัติและไม่ใช่มังสวิรัติของตลาดกลุ่มเป้าหมาย เค เอฟ ซี ซึ่งใช้การแบ่งกลุ่มลูกค้าตามข้อมูลประชากร โดยผลิตภัณฑ์ของ เค เอฟ ซี เหมาะสำหรับทุกวัย รวมถึงรวมทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ วัยเยาว์อาจใช้กลุ่มต่างๆ สี่ กลุ่มในการแบ่งกลุ่มเป้าหมายของ เค เอฟ ซี ได้แก่ เด็ก วัยรุ่น และกลุ่มผู้ใหญ่ วัยเยาว์ ครอบครัว และลูกค้าที่มีงบประมาณจำกัด ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ